สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูดูครูแชร์ตอนที่สองนะคะ ตอนนี้มีชื่อตอนว่า Change of Plan อ่ะครูดูครูแชร์ก็คือครูเนี่ยจะมาแชร์พวกประโยคภาษาอังกฤษจากหนังหรือว่าซีรีส์ฝรั่งที่ครูแบมดูอยู่นะคะ อย่างในตอน Change of Plan เนี่ยครูแบมก็ยังดูซีรีส์เรื่องเดิมอยู่ชื่อเรื่องว่า Homeland เกี่ยวกับสายลับหน่วยข่าวกรองแบบนี้ในตอนนี้นะคะ มันก็จะมีสายลับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย นางก็เหมือนแบบมีนัดดินเนอร์กับผู้ชายตอนกลางคืนนะคะ ทีนี้เนี่ยไอช่วงระหว่างวันน่ะก่อนที่จะแบบ มีดินเนอร์ตอนกลางคืนเนี่ย นางก็เหมือนถูกที่ทำงานอะถูกองค์กรตัวเองอะ สงสัยว่าแบบ เป็นหนอนบ่อนไส้อะไรเงี้ยแบบเอาข้อมูลในองค์กรเนี่ยไปปล่อยให้กับคนอื่นแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าไม่อยากจะออกไปกินดินเนอร์นอกบ้านแล้วเพราะว่ากลัวจะถูกตาม เขาก็เลยเหมือนพิมพ์ข้อความไปหาผู้ชายที่เขานัดดินเนอร์เขาก็พิมพ์ไปว่า change of plan ก็คือเปลี่ยนแผน เสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็พิมพ์ข้อความต่อไปว่า I don't feel like going out tonight ก็คือ ฉันอะไม่อยากออกไปข้างนอกคืนนี้อ่ะทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาก็เหมือนพิมพ์ตอบกลับมาว่า should I bring dinner should I bring dinner ก็คือเหมือนแบบว่า ให้ผมเอาอาหารเข้าไปกินที่บ้านคุณไหม คือมันมาจาก should should มันแปลว่าควรจะ เวลาที่แบบถามว่า should I should I อย่างเงี้ย มันแปลว่าฉันควรจะทำอันนั้นไหม อันนี้ไหม อย่างเงี้ย เหมือน should I go ฉันควรจะไปไหม ฉะนั้นเนี่ยแปลรวมๆนะคะ ผู้ชายก็ถามนั่นแหละว่าแบบให้ผมเอาอาหารเข้าไปกินที่บ้านคุณไหม ผู้หญิงก็ตอบ yes ได้ค่ะ อืม ทีนี้ผู้ชายก็เลยเหมือนพิมพ์ ถามกลับไปว่า uh, Italian or Vietnamese ก็คือ คุณอยากจะทานอาหารอิตาเลียน หรือว่าอยากจะทานอาหารเวียดนามล่ะ ผู้หญิงเขาก็ตอบกลับไปว่า in the mood for pasta in the mood for pasta ก็คือเหมือนแบบ ฉันน่ะอยากกินพาสต้าก็คือแบบอยากกินอาหารอิตาเลียนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในตอนนี้มันก็จะมีภาษาที่น่าสนใจตรงที่ว่า เขาอะ พูดว่าฉันอยากกับฉันไม่อยาก โดยที่ไม่ใช้คำว่า want เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูแบมจะสรุปให้ฟังว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ใช้คำว่า want เนี่ย มัน มันสามารถที่จะใช้คำแบบไหนประโยคแบบไหนได้บ้างนะคะ คำแรกก็คือคำว่า feel like feel like เหมือนที่ผู้หญิงพูดว่า I don't feel like นั่นแหละมันแปลว่าฉันไม่อยากคำว่า feel like มันแปลว่าอยากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า I don't feel like ก็คือฉันไม่อยาก เหมือนในหนังที่ผู้หญิงบอกว่า I don't feel like going out tonight ก็คือไม่อยากออกไปข้างนอกคืนนี้ เออ feel like เนี่ยนะ ถ้าพูดง่ายๆอ่ะ ใช้ภาษาแบบง่ายๆ มันจะตามพวกกริยาที่มันเอามาเติม ing นะคะ เหมือน going out อย่างเงี้ย ออกไปข้างนอก สมมุติครูแบมจะแบบพูดว่า ฉันไม่อยากอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ก็จะเป็น I don't feel like reading เราก็เอา read มาเติม ing เข้าไปอย่างเงี้ย I don't feel like reading หรือว่าสมมุติเราจะบอกว่า ฉันไม่อยากทำอะไรเลย ก็คือแบบ I don't feel like doing anything เหมือนมันจะมีเพลงของ Bruno Mars อะที่เขาร้องว่าแบบ today I don't feel like doing anything ก็คือแบบวันนี้ฉันไม่อยากทำอะไรเลย ฉันขี้เกียจนะคะ หรือว่าเราจะพูดแบบ ฉันไม่อยากกินอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ I don't feel like eating anything ก็ได้ คือนักเรียนสามารถเอาไปปรับใช้กับประโยคของตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้นอกจาก feel like มันก็มีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า in the mood for เหมือนที่ผู้หญิงพูดว่าใช้คำว่า in the mood for pasta ก็แปลว่าอยากกินพาสต้านะคะ ถ้าเราจะทำให้มันเป็นประโยคเต็มๆเนี่ย เราก็จะใช้แบบ I am in the mood for อย่างเช่น I'm in the mood for sushi ฉันอยากกินซูชิอ่าหรือว่า I'm in the mood for something light ก็คือฉันอยากกินอะไรเบาๆ คำว่า light แปลว่าเบานะคะ I'm in the mood for something light อยากกินแบบสำลีนุ่น <laughs> โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากกินอะไรเบาๆอ่ะหรือว่าแบบเออ I'm in the mood for shopping ฉันอยากไปช้อปปิ้งวันนี้ฉันแบบมีอารมณ์ช้อปปิ้งคือจริงๆคำว่า mood อ่ะมันแปลว่าอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย I'm in the mood for มันคือแบบฉันมีอารมณ์อยากอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้การใช้ for เนี่ยมันก็จะตามด้วยคำนามเหมือนแบบ for sushi อยากกินซูชิ for something light อยากกินอะไรที่มันเบาๆ for shopping shopping แปลว่าการไปซื้อของเอ่อ in the mood for ตามด้วยคำนามก็คือสิ่งของที่เราอยากเลยใช่ป่ะ แต่ทีนี้มันสามารถใช้ I'm in the mood to ก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะแปลว่าฉันอยากทำ ยกตัวอย่างสมมติครูแบมบอกว่า ฉันอยากนอน <laughs> ก็จะพูดว่า I'm in the mood to sleep ก็ได้ หรือว่าฉันอยากวิ่งอย่างเงี้ยก็ I'm in the mood to run อะไรได้อีก ฉันอยากคุยเหมือนว่าฉันมีอารมณ์อยากจะคุยแล้วตอนนี้ก็ I'm in the mood to talk หรือแบบ I'm in the mood to fight ฉันมีอารมณ์อยากจะทะเลาะ fight ก็คือทะเลาะแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น คำที่เรา เอาไปใช้แทน want ได้ด้วย คือมันเป็นภาษาแบบภาษาฝรั่งฝรั่งอ่ะซึ่งใครที่อยากจะแบบเออลองลองเปลี่ยนประโยคของตัวเองเผื่อบางทีเราอยากจะลองใช้ภาษาที่มันเป็นแบบบางคนจะเอาไปสนทนากับฝรั่ง หรือบางคนต้องไปดูพวกหนังฝรั่ง หรือดูซีรีส์ฝรั่งแล้วไปเจอคำพวกนี้นักเรียนก็จะได้แบบเข้าใจว่าอ๋อมันแปลแปลแบบนี้เอง แล้วก็คำว่าอยากเนี่ยมันก็สามารถใช้นอกเหนือจากคำว่า want ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังในครูดูครูแชร์ตอนที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ